ตลับหมึกทำไมหมดไวจังวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูเลย ว่าทำไมตลับหมึกถึงหมดไวนะครับ นี่ไงเหตุผลครับ โอ้โหทำไมเปิดตลับดูก็ไม่รู้นะครับว่าจริงๆแล้วที่เราซื้อมาเนี่ยมันสั้นมากนะครับอยู่ประมาณสัก20 เมตรได้นะครับสาเหตุนะครับก็คือเฟืองที่ใช้ก็เป็นเฟืองหยักด้วยนะครับเป็นพลาสติกหยักแบบนี้ครับการใช้งานหลังใช้งานแล้วมันก็จะเหมือนเส้นมาม่าครับมันจะเรียงตัวเหมือนเส้นมาม่านะครับก็จะทำให้จุผ้าหมึกได้สั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเนื่องจากที่หมดไวเนี่ยมันเกิดจากตัวผ้าหมึกที่ใส่เนี่ยใส่มาไม่เยอะนะครับใส่มาแค่25 เมตรนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือว่าหมึกรุ่นนี้จะมีอาการติดบ่อยนะครับเนื่องจากเฟืองเขาจะขบนะครับแล้วไปเก็บกัดตัวผ้าหมึกทำให้ขาดหรือทำให้ยับง่ายครับผม เรามาดูตลับหมึกของตัว Solution Print กันบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นฟองน้ำนะครับสาเหตุที่เป็นฟองน้ำเพราะว่ามันจะเรียงตัวผ้าหมึกเหมือนผ้าพับไว้นะครับทำให้จุความยาวได้เยอะนะครับตัวนี้ความยาวอยู่ที่45 เมตรนะครับก็สามารถใช้งานได้มากกว่า2เท่าตัวเลยนะครับและที่สำคัญนะครับเฟืองฟองน้ำแบบนี้นะครับมันถนอมตัวเนื้อผ้านะครับไม่ให้ผ้ายับง่ายนะครับก็จะทำให้ยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นด้วยนะครับ กำลังมองหาตลับหมึก LQ2190 อยู่นะครับใช้ได้ด้วยกัน3รุ่นเลยนะครับเป็น LQ2180 รุ่นเก่านะครับ2170ครับแม้กระทั่ง2080 รุ่นเก่าวันนั้นก็ใช้ได้นะครับสำหรับตัว LQ2190 นะครับเรามีจำหน่ายแล้วนะครับยังไงเพื่อนๆที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้หรือสามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางของทาง CEO ตุครับ